สีขาวมินิมอลอย่าง Cloud Dancer กำลังขึ้นแท่นสีแห่งปีในปี 2026 ครั้งแรกกับสีขาว Pantone เลือกหยิบมาเป็นสีแห่งปีกับ Cloud Dancer สีขาวหมอกบางๆที่ไม่ใช่ขาวสว่างจ้า แต่คือขาวที่แฝงมาด้วยความอบอุ่น และสีนี้ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะ เพราะ Cloud Dancer คือหนึ่งในเฉดสีจาก Pantone ผู้กำหนดเทรนด์สีระดับโลกนานกว่า 25 ปีที่มักเป็นตัวชี้นำวงการแฟชั่นดีไซน์ไปจนถึงการแต่งบ้านในทุกๆ ปีด้วย แล้วชื่อ Cloud Dancer เนี่ยมาจากอะไร Pantone ตั้งชื่อสีนี้เพื่อสะท้อนความรู้สึกไม่ใช่แค่สีจริง โดย Cloud Dancer ได้รับแรงบันดาลใจจากหมอกบางๆที่ลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้า ดูลื่นไหลเคลื่อนไหวเหมือนกำลังเต้นรำเบาๆ จึงตั้งสีนี้ให้เป็นชื่อว่า Cloud Dancer ซึ่งเป็นสีที่ตอบโจทย์การแต่งบ้านมากๆ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่ง จับคู่กับไม้หรือ texture ธรรมชาติได้ดี สร้างบรรยากาศสงบแบบไม่เย็นเกินไป เติมแสงธรรมชาติแล้วบ้านดู soft ขึ้นทันที Cloud Dancer คือโทนสีที่เหมือนพักหายใจจากความเหนื่อยล้าของสายดีไซน์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นยุค Deep Tone Cozy Brown หรือ Earth Tone ที่หนักแน่น ตอนนี้ผู้คนอยากกลับไปหาพื้นฐานง่ายๆ แต่ไม่ใช่ขาวแข็ง เป็นขาวที่มีอุณหภูมิ มีความรู้สึกและมีเรื่องราว แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบขาวแบบไหนกัน จะขาวแบบสว่างจ้า หรือขาวอบอุ่นแบบ Cloud Dancer พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ